ครับสวัสดีชาวเทรดเดอร์กันสุผู้สุคนนะครับผม ในมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตราคาทองคำเนาะครับผม ใน มื้อนี้เป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคม สอง เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม เวลา สี่ทุ่มสิบหกนาทีครับผม เวลาเกาหลี ในตอนนี้ผมมีอยู่สองแผนนะครับผม อืม จากที่พาเราพากันเล่นบะเล่น sell กันลงมานะครับผม แล้วเราก็เลื่อนสวิงเปลี่ยนเทรนลงมาเรื่อยๆนะครับผม อืม ว่าสิเราสิเข้าตามโซนใดโซนใด เออ แล้วเราก็ เราก็ต้องเล่นตามแผนคือว่านะครับ อาจสิตกรถบ้าง แต่ก็บ่เป็นหยังครับผม ขอให้ ขอให้ ขอให้เข้าในตามที่เงื่อนไขที่เราจะเทรดเนาะครับผม อืม ในมื้อนี้ผมสิมีสองแผนเนาะครับผม อืม คนที่สิเล่น buy แล้วก็เล่น sell นะครับผม เออ buy จุดโซน buy นะครับผม ตอนนี้มันก็ลงมาหาอยู่โซน buy ของ time frame ใหญ่เนาะครับผม time frame สี่ เอช นะครับผม ในโซน ในโซน buy นะครับผม จุด buy swing ของ low ล่าสุดของ time frame ใหญ่เนาะครับผม อืม ในตอนนี้ถ้าเราสิ buy เราต้องเข้าให้มันเข้าเงื่อนไขก่อนนะครับผม รอให้มัน break swing เปลี่ยนเทรนเนาะครับผม อืม จั่งรอ retest แล้วก็จั่งเข้า buy เนาะครับผม ตามแผนสีฟ้านี้เลยครับผม นี่ตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ เออ นี่คือแผนที่จะ buy เนาะครับผม อืม รอให้มันเบรกมันอาจสิ retest จงตรงนี้ แล้วอาจสิ retest อยู่ตรงนี้ เออ ก็ควบคุมความเสี่ยงหาจุดเข้า buy ขึ้นไปต่ออีกได้นะครับผม อืม ในตอนนี้แล้วก็อีกแผน sell นะครับผม อืม มีความเป็นไปได้ที่มันจะลงต่อก็ได้ครับผม เราลองมาดูเบิ่ง time frame หนึ่ง day นะครับผม เออ time frame หนึ่ง day นี่ตามแผนสีฟ้าตัวที่เอาสี เปลี่ยนสีนะครับผม เอาเป็นสีม่วง ในตรงนี้นี่มันมีความเป็นไปได้ที่มันสิลงมาสร้าง ลงมาสร้างอัน lower low ใหม่นะครับผม เดี๋ยวๆผมลบตัวนี้ออกก่อน เออ มันมีโอกาสที่สิสร้าง lower low แล้วก็ขึ้นไปสร้าง lower high ใหม่นะครับผม อืม ใน time frame ใหญ่เนาะครับผม เพื่อมันจะลงมาหาตัวโซนกรอบตรงนี้ ผมคิดว่านะ เออ นี่จนจั่งสิเคลียร์หาจุด buy ขึ้นเป็น อาจสิเป็น เป็น เป็นจั่งซี้เนาะครับผม time frame ใหญ่ เออ อาจสิเป็น Head and Shoulder ก็ได้ อืม ปึ๊บ อืม นี่ นี่ คิดว่าจั่งซี้เนาะ เออ คิดว่าจั่งซี้ล่ะ อืม นี่ตัวนี้เป็นสี เป็นสีเหลืองนะครับผม โอ้ มุนอุ้ยปุ้ยนะครับ อาจสิมองบ่เห็น เดี๋ยวผมเอาเปลี่ยนเป็นสีใหม่ดีกว่า เอาเป็นสีน้ำเงินนะครับผม นี่ time frame ใหญ่มันอาจสิเป็นจั่งซี้ก็ได้เนาะครับผม อืม ใน time frame หนึ่ง day เนาะครับผม อาจสิสร้าง lower low นี่ อาจสิสร้าง lower low แล้วอาจสิขึ้นไปจั่งซี้ ค่อยๆไต่ลงมานะครับผม อาจสิค่อยๆไต่ลงมา ตามนี้แหละครับผม นี่คือของแผนของการ sell นะครับผม อืม sell มันอาจสิหลุด low เออ อาจสิหลุด low เพื่อขึ้นไปสร้าง เออ high ใหม่ เราก็ตั้งท่าส่วน buy ขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อย ขึ้นไปตามนี้แหละครับผม อืม นี่คือแผน sell เออ ใน time frame ใหญ่นะครับผม มันอาจสิหลุด low ตรงนี้ อือ คือผมอธิบายคือมันอาจสิหลุด หลุด low ตรงนี้ อ่า นี่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ปากกาผมก็ติดแหน่บ่ติดแหน่นะครับผม ขอไทย ขอโทษขออภัยนะครับผม อันนี้แหละ มันอาจสิหลุด low มันก็ได้ เออ แต่เราก็ต้องเข้าเงื่อนไข buy ขึ้นเนาะครับผม ในตอนนี้มันคืออยู่ในโซนของการ buy เนาะครับผม อืม เอา บาดนี้เดี๋ยวผมสิมา ถ้าเราสิเข้า buy เราสิเข้าเงื่อนไขเข้าแบบใด อ่า เดี๋ยวผมสิมาเบิ่ง time frame หนึ่ง day เอ้ย หนึ่ง H นะครับผม หนึ่ง H นี่คือ คือว่าแหละครับ ต้องรอมันเบรกขึ้นไป เออ รอมันเบรกขึ้นไป สวิงเปลี่ยนเทรนเนาะครับ ที่มันสร้าง เออ สร้าง lower high ขึ้นไป แล้วก็สร้าง lower low ใหม่ เออ เขาเรียกว่า อืม สร้าง new price ใหม่เนาะครับผม อืม นี่คือเงื่อนไขในการเข้า buy นะครับผม ต้องรอให้มันเบรกขึ้นไปก่อน เออ แต่ถ้าเราสิเข้า buy เลย มันอาจสิหลุด low ลงมาก็ได้ครับผม เออ ตราบใดตรงนี้มันยังเป็นขาลงอยู่นะครับผม นี่ มันอาจสิขึ้นไปต่ำอยู่ตรงนี้ แล้วอาจสิร่วงลงมาก็ได้ครับผม อืม อ่า หมุนอุ้ยปุ้ยอีกแล้ว อ่า เอา ตามนี้แหละครับ นี่เส้นสีน้ำเงินนี่เลยครับผม เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า <laughs> ขี้ไล่เกินไป อันนี้แหละ เออ นี่แหละ อืม เอา นี่ละ นี่มันสิขึ้นมาแบบนี้นะครับผม มันอาจสิขึ้น เออ ตามเส้นสีแดงนะครับ ขึ้นมาตามสวิงตัวเปลี่ยนเทรนนี่อาจสิร่วงลง เออ สร้าง low เออ สร้าง low ใหม่นะครับผม นี่คือก็มีความเสี่ยง เอ่อ ตรงนี้มันก็ยังยังเป็นคือว่าแหละครับ มันยังเป็นขาลงอยู่ เราก็ ถ้า ถ้าเราจะ buy เราก็รอให้มันเบรก อืม รอมันเบรกขึ้นไปแล้วก็ retest เออ แล้วก็ถ้าเราก็รอ retest แล้วก็หาเข้าจุด buy ขึ้นไป เออ ตามนี้ครับผม อืม เดี๋ยวผมมาเบิ่งแล้ว เอส แอล นี่เราสิตั้งเราก็ตั้งอยู่ใต้โซนนี่นี่แหละครับผม ใต้สวิงเลยครับผม ผมแนะนำ เออ นี่คือใต้สวิงนี่เลย เออ อาจสิจักจุดก็บ่จักนะครับผม เออ เราก็หาเบิ่งเอา เออ สิ อ่า สิ โอ้ เป็นพันจุดพู้นเดะครับผม เพื่อนั่น เราก็ต้องควบคุมล็อตเอาเนาะครับผม ว่าเราสิเข้า buy ตรงใด เราก็สิกระจายไม้เข้าก็ได้เนาะครับผม นี่ ตามนี้แหล้วครับแผนนี้จั่งซี้แหละครับผม อัปเดตมื้อนี้ครับวันวันที่สิบห้าสิงหานะครับผม หลังจากที่เราพากันเล่น sell ลงมา เออ แล้วก็เลื่อนสวิงเปลี่ยนเทรนลงมาเรื่อยๆเนาะครับผม แล้วก็หาโซนเข้าจุด sell อืม ในมื้อนี้เนาะ เออ แล้วก็มันก็สร้าง เออ กราฟนี่มันก็สร้าง Divergence อืม Divergence ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยว เออ มี Divergence ในตรงนี้เนาะครับ ตามที่ผมวิเคราะห์ไปมื้อนั้น มี Divergence ที่มันสวน สวน เขาเรียกว่ามันสวนกับ เอ่อ นี่ครับผม โมเมนตัมเกิดขึ้นนะครับผม นี่ โอเคครับ ในตรงนี้มันก็มีความเสี่ยงที่มันจะอาจจะขึ้นได้นะครับผม อืม จั่งซี้เราก็ต้องรอนะครับผม รอในการยืนยันในการเข้าเทรดนะครับผม ตามที่ผมอธิบาย เออ โอเคครับ มื้อนี้มีสองแผนเท่านี้ครับผม อืม ตามที่ผมอธิบายนะครับผม เออ แล้ว อืม เอาจั่งใดถ้ามักจั่งใดก็กดไลก์กดติดตาม กดในช่อง YouTube แล้วก็เพจผมนำเด้อครับผม โอเคครับ มื้อนี้รู้เรื่องนำกันเนาะครับผม